มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้มาต้มเนาะ นี่ครับ หน่อไม้พี่น้อง อู้น บ่มาบ่กี่มื้อครับผม พู้นน่ะ บักใหญ่เลยครับ บ่ได้มาสองสามมื้อครับ ขึ้นบักใหญ่เลย ขึ้นหน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ พู้นน่ะ นี่ครับ หน่อหนึ่งพี่น้อง พู้น สามหน่อนี่เหลือเฟือครับผม ต้มกินกับป่นเนาะ นี่เดี๋ยวครับ หน่อนี้อีกครับ พี่น้อง สามหน่อพอได้ต้มกินกับป่นครับ หน่อน้อยกำลังขึ้นมาอีก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ สะออนครับ ฝนตกยามใดได้กินแล้วครับ ไม่กิน พี่น้องเอ้ย นั่น พู้น หน่อหนึ่ง โกโก้อยู่ พู้นครับ อีกหน่อหนึ่งนะพี่น้อง กอเดียวนะ พู้น ตาสะออนบ่ พู้น หน่อหนึ่งครับ โอ้ กินบ่เบิดครับ หลายโพดมื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง พู้น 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 มึงดู พู้น เต็ม เหลือแต่หน่อใหญ่ๆครับผม สี่หน่อ พู้น ยังเหลือเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ หน่อกำลังขึ้นอีก พู้น พู้นครับ แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่ก็แม่น อีกสามมื้อครับ มาเอาอีก พี่น้อง เบิ่งกอนั่นอีก พู้น พู้น นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ แม่นนะครับนี่ กินบ่ทันแล้วนี่พี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ นี่ แม่นเบิดครับนี่ บ่มาบ่กี่มื้อครับผม ข้างๆนี่ด้วยพี่น้อง กอหนึ่งเข้าไปเบิ่งเทิงพู้นดู นี่เบิ่งพี่น้อง โอ้ นี่ก็เต็มพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเอาไปกินซอยกันครับ พู้น หน่อหนึ่ง มา บักหลายครับ ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สามหน่อสี่หน่อกันพอได้แกงมื้อนี้ เขามาเอาไหม พู้นครับพี่น้อง พู้น เต็ม นี่ กินบ่ไหวครับพี่น้อง <laughs> เอาไปกินซอยกันครับนี่ผม พู้น จะน้อยใหญ่เลยครับ <coughs> น้อยเอาไว้อีกจักสองสามมื้อก็มาเอาอีกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอาพอได้กินครับ สี่ห้าหน่อ ส่วนมันก็ยังเต็มอยู่ครับ ไว้เที่ยวหน้าครับผม มาเอาใหม่ มาต้มครับ กำลังเดือดเลยครับ นี่แหละ ต้มด้วยเตาเฮ็ดจากหม้อหุงข้าวเฮานี่แหละพี่น้อง เดือดบุบๆครับ โอ้ ลุกดีครับ ตากฝนตากแดดอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านเปื่อยคือยังเตาของโลเฮา พู้นพี่น้อง ต้มเดือดบุบๆ ฮ้อนดี ไฟพร้อมครับผม บ่ต้องกลัวฝนครับ บ่ต้องหลบฝนหลบแดดครับพี่น้อง ตากไว้นี่แหละ ยามอยากดังเฮาก็หาฟืนมาพี่น้อง มาใส่เนาะ ต้มหน่อไม้เฮาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนบุบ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  จักหน่อยก็แม่นแล้วตัวครับ จักต้มออกจักสองน้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง ผมมักจืดในจักหน่อยครับ บ่มักขมพี่น้อง ต้มหน่อไม้ครับ มันก็ป่นเนาะ แจ่วกะปิไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง ครับ แนวกินเฮา บ่ยากครับผม การกิน